สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตัวละครสุดระทึกและน่ากลัว จากปลายปากกาของนักเขียนสยองขวัญที่ดังก้องโลกอย่าง Stephen King โดยหากใครที่เคยผ่านผลงานนิยายสุดสยองของป๋าเข้ามาบ้างแล้วเนี่ย พวกคุณก็คงจะไม่มีทางพลาดตัวละครสุดโหดเหล่านี้กันไปแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ และวันนี้เองทาง TalelinkStory ก็ได้รวบรวมตัวละคร สิบ ตัวที่น่าจดจำในเรื่องของความโหด สยอง และน่าขนลุกเอาไว้ให้แล้ว ว่าจะมีอะไรกันบ้าง เราไปชมกันได้เลยดีกว่าครับ สิบ มอสเลนนี่ จากเรื่อง Secret Window มอสเลนนี่ นักเขียนนิยาย ผู้ปลีกตัวออกมาอยู่ในบ้านหลังเก่าย่านชานเมือง เพื่อรักษาแผลใจจากการถูกภรรยาสวมเขา เขาทำใจไม่ได้ที่ภรรยาของตนไปมีชู้ และพาชู้รักย้ายมาอยู่ในบ้านของเขาเอง ในตอนนั้นด้วยสภาพความกดดันของจิตใจที่อยู่ในขั้นแย่สุด เขาได้สร้างตัวละครหรือบุคลิกของเขาอีกคนขึ้นมา ซึ่งอยู่ในใจของเขา โดยมีชื่อว่า จอห์นชูสเตอร์ ที่ในตอนแรกมักจะคอยแอบอ้างว่านิยายเป็นของเขาอยู่เสมอ รวมไปถึงคอยขัดขวางไม่ให้มอสพิสูจน์ความจริงว่านิยายที่เขาเขียนนั้นมาจากมอสจริงๆ แต่ท้ายที่สุดแล้วหนังก็ได้เฉลยว่าทุกอย่างเกิดมาจากบุคลิกตัวตนอีกด้านหนึ่งอันดำมืดของมอสที่ทำร้ายผู้คนอย่างเลือดเย็น รวมไปถึงภรรยาและชู้รักของเธอด้วย ที่สุดท้ายเขาก็ได้นำไปฝังไว้ยังป่าข้าวโพดเพื่ออำพรางคดี และกัดกินข้าวโพดที่เติบโตด้วยความเอร็ดอร่อย เก้า แจ็คทอร์เรนต์ จากเรื่อง The Shining นักเขียนนิยายสุดโรคจิต ผู้เคยติดเหล้าอย่างหนักและมีปัญหาด้านอารมณ์ร้ายอยู่บ่อยๆ จนมักจะชอบตบตีภรรยาและลูกชายวัยห้าขวบ ถึงขั้นแขนหักมาแล้ว ก่อนหน้านั้นเขาได้ทำงานเป็นครู แต่ด้วยอารมณ์ที่ยากจะควบคุม เขาจึงถูกไล่ออก และปรับปรุงตัวมาเป็นนักเขียนอิสระ วันหนึ่ง แจ็คได้รับว่าจ้างให้มาดูแลโรงแรมแห่งหนึ่ง ในย่านชานเมืองที่ห่างไกล นั่นก็คือ โรงแรมโอเวอร์ลุก บนเทือกเขาในรัฐโคโลราโด เป็นเวลากว่า ห้า เดือน ซึ่งที่นั่นได้เต็มไปด้วยความสยองบางอย่าง มันได้กลืนกินสติของแจ็คให้กลับมาคลุ้มคลั่งอีกครั้ง รวมไปถึงความหลอนของห้องมากมายที่ยากจะคาดเดา แจ็คทอร์เรนต์เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แฝงความน่ากลัวทุกครั้งที่ปรากฏตัวในแต่ละฉาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฆ่าใครตายเป็นกิจจลักษณะ แต่ความสยองด้านอารมณ์และบรรยากาศ มันกลับทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีคนจดจำมากที่สุดเลยทีเดียวครับ แปด เคิร์ท บาร์โล จากเรื่อง salem's Lot แวมไพร์ผู้กระหายเลือดที่มีพลังมากมายมหาศาล เดิมทีเขาเคยเป็นขุนนางในออสเตรเลียเมื่อหลายร้อยปีก่อน ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกจำศีลข้ามช่วงเวลามาจนถึงปัจจุบัน และนั่นก็ได้ทำให้เรื่องเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า salem's Lot เรื่องราวจะเล่าผ่านตัวละครหลักที่มีชื่อว่าเบนเมียส นักเขียนหนุ่มที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของเขาอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีการขนส่งสิ่งของประหลาดเข้ามาในเมืองนี้ด้วย ก่อนที่มันจะถูกปลุกขึ้นมา และทำให้เมืองนี้กลายเป็นผีดูดเลือด ที่ใคร่กระหายในโลหิตและความน่ากลัว เคิร์ตจะมีพลังที่แข็งแกร่งมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สามารถพูดได้อย่างที่ใจต้องการ แต่เขาก็เลือกที่จะสื่อสารทางจิตต่อลูกน้องของเขา ลักษณะของเคิร์ตจะมีร่างกายที่ซีดขาว หัวโล้น ดวงตาแดงก่ำถลนออกมาจนน่ากลัว เขี้ยวแหลมยาวออกมาจากปาก ร่างกายผอมเพรียวดุจดั่งค้างคาว เขาสามารถควบคุมสิ่งของได้ด้วยพลังจิต และไม่เกรงกลัวต่อแสงแดดเลยด้วยซ้ำ ความน่ากลัวของเคิร์ตจะเป็นการออกล่าเหยื่อและทำให้ผู้คนตกเป็นแวมไพร์เหมือนกับเขา ซึ่งสำหรับหนังเรื่อง salem's Lot ในยุคคลาสสิก เรียกได้ว่าบรรยากาศและเสียง sound นั้นทำออกมาได้หลอนใช้ได้เลยทีเดียวครับ เจ็ด Cujo จากหนังเรื่อง Cujo สุนัขพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดที่มีขนาดใหญ่เอาไว้ป้องกันอันตรายจากพวกหัวขโมย มันเป็นสุนัขที่โจแคมเบอร์ ช่างซ่อมรถคนหนึ่งได้เลี้ยงดูเอาไว้ หากแต่ว่ามันเกิดไล่ล่ากระต่ายและหลงไปยังโพรงค้างคาว ทำให้มันถูกค้างคาวกัดจนกลายเป็นโรคพิษสุนัขบ้า มันได้ไล่ฆ่ากัดโจ เจ้าของของมันตายในทันที ซึ่งในตอนนั้น ดอนน่าและเท็ดสองแม่ลูกได้เอารถจะมาให้โจซ่อมเป็นการส่วนตัว นั่นจึงเป็นคราวซวยของสองแม่ลูก ที่จะต้องติดอยู่ในรถที่น้ำมันหมด โดยมีเจ้า Cujo คอยจับตาเพื่อไล่ล่าจะกินพวกเธอ หนังจะเล่าเรื่องผ่านมุมมองของ Cujo และสองแม่ลูกสลับกันไป พร้อมทั้งความระทึกและความสยองที่ Cujo ได้ทำให้เกิดขึ้น สุดท้ายแล้ว เรื่องราวจะจบอย่างไร ไปดูกันได้นะครับ หก Christine จากเรื่อง Christine รถปีศาจ เราจะขอฉีกตัวละครจากสิ่งมีชีวิต เปลี่ยนไปเป็นยานพาหนะกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีชื่อว่า Christine แต่เดิมแล้วมันเป็นรถพลีมัสปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถูกซื้อโดยโรแลนด์ ทหารผ่านศึกคนหนึ่ง เขาได้มอบความรักให้กับมันจนไม่สนใจลูกเมียเลย จนสุดท้าย พวกเขาก็ได้ตายในรถคันนั้นอย่างเป็นปริศนา และเวลาต่อมา Christine ก็ได้ไปสะดุดตาเข้ากับอาร์นี่ เด็กเนิร์ดที่มักจะโดนบูลลี่จากพวกอันธพาลอยู่บ่อยครั้ง เขายอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ Christine มาไว้ในครอบครอง ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม และเมื่อเขาครอบครองมันได้สำเร็จ เขาก็เริ่มมีอาการแปลกไปอย่างที่สุด อาร์นี่หลงไหลใน Christine มากกว่าคนอื่นๆ ถึงขั้นคลั่งไคล้มันไม่ห่างไปไหน ซึ่งถ้าหากใครเข้ามารบกวนหรือขัดขวางอาร์นี่จาก Christine แล้วล่ะก็ Christine จะเข้าไปจัดการพวกมันอย่างโหดเหี้ยมและสยดสยอง นอกจากนี้ Christine ยังมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ มันเหมือนกับเป็นรถที่มีชีวิตจิตใจ และทำให้ใครสักคนหลงใหลมัน เสมือนกับต้องมนต์ เรียกได้ว่ามันเปรียบได้ดังรถปีศาจที่โหดเหี้ยม และน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกเลย ห้า อสุรกายจากหนังเรื่อง The Mist The Mist เป็นนิยายเรื่องเล่าอีกเรื่องของป๋า Stephen King ที่สร้างสรรค์ความน่ากลัวและความสยองผ่านปลายปากกามาแล้ว โดย The Mist จะเป็นเรื่องของเมืองเมืองหนึ่ง ที่เกิดปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ รวมถึงมีอสุรกายมากมาย หมายจะเอาชีวิตคนในเมืองแห่งนั้น เดวิดและครอบครัวถูกจับพลัดจับผลูเข้ามาหลบภัยจากหมอกร้าย มายังซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง พวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทาง ที่จะต้องเอาตัวรอดจากเหล่าปีศาจภายในหมอกแห่งนี้ ซึ่งตามฉบับของหนังเรื่อง The Mist เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีอสุรกายหลากหลายแบบ และมีเมือกพิษ คอยทำให้ศัตรูหรือเหยื่อติดเชื้อ และตายได้ในเวลาต่อมา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะหลุดรอดออกมาจากเงื้อมือมันไปได้ก็ตาม พวกมันก็จะคอยออกล่าเหยื่อสังหารอย่างสยดสยอง และไม่ปราณีที่จะจับมากินเป็นอาหาร ชายคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่ามันมาจากการทดลองเปิดประตูมิติของบริษัทวิจัยแห่งหนึ่ง ซึ่งนับว่าเป็นผลลัพธ์ที่ผิดพลาด พวกเหล่าปีศาจได้ทยอยออกมาไล่ล่ามนุษย์จนยากจะควบคุม ทำให้เมืองทั้งเมืองเกิดระส่ำขึ้นจากปีศาจผู้โหดเหี้ยมเหล่านั้นครับ สี่ เคทครีดจากหนังเรื่อง Pet Sematary ใครจะไปรู้ว่าเด็กชายอายุเพียงแค่สามขวบ จะมีความสามารถและความโหดร้ายได้ขั้นสุดขนาดนี้ เมื่อครอบครัวตระกูลครีดได้สูญเสียลูกชายจากอุบัติเหตุรถชน ทำให้ผู้เป็นพ่อเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาอาศัยอยู่ณบ้านชานเมืองอันแสนสงบ แต่เขากลับได้รับรู้สิ่งหนึ่งเหนือธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลบ้านของเขาออกไป นั่นก็คือสุสานคืนชีพ หรือ Pet Sematary ผู้เป็นพ่อแอบขุดร่างลูกชายขึ้นมา และนำไปฝังไว้ที่สุสานคืนชีพที่เขาเลื่องลือ จนในที่สุดเคทก็ได้ฟื้นจากความตายอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเคทจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เขามีนิสัยที่ก้าวร้าวและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นฆ่าลุงจัด เพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลนัก ความสยองของเคทจะเป็นความเปลี่ยนไปของเด็กน้อยวัยใส ที่กลับกลายมาเป็นฆาตกรสุดโหดเลือดเย็น จนเรียกได้ว่าดูแล้วแทบจะหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียวครับ Pet Sematary เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง จนมีการนำมารีเมคใหม่อีกรอบในปัจจุบัน แต่ภาคล่าสุดนั้นจะเป็นการเปลี่ยนตัวละครเล็กน้อย จากลูกชายให้กลายเป็นลูกสาวแทนครับ สาม แครี จากหนังเรื่อง Carrie Carrie เป็นเด็กสาวที่มีหน้าตาสะสวย เธอเป็นเด็กที่เรียบร้อยและบริสุทธิ์ทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ด้วยความที่เธอใส่ซื่อเกินไปนี้เอง จึงทำให้เพื่อนๆที่โรงเรียนต่างรังเกียจเธอ พวกเขารุมแกล้งเธอสารพัด จากเรื่องเล็กไปจนถึงเรื่องที่รุนแรง แถมเธอยังมีแม่ที่เคร่งศาสนาอย่างมากอีกด้วย เธอเชื่อว่าการร่วมเพศนั้นถือเป็นบาปที่ไม่ควรเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้ carrie ต้องถูกแม่ก่นด่าและทำร้ายอยู่เสมอ carrie รู้ตัวว่าเธอเองมีความสามารถในด้านพลังจิต แต่เธอเลือกที่จะไม่แสดงมันออกมา เพราะเดี๋ยวจะถูกหาว่าเป็นตัวประหลาด สุดท้ายแล้วจากการกลั่นแกล้งถึงที่สุดต่อหน้าผู้ชายที่เธอชอบ ทำให้ความอดทนของเธอขาดสะบั้นลงทันที เธอใช้พลังของเธอในงานโรงเรียน ให้กลายเป็นงานนองเลือดและความตายอย่างน่าสยดสยอง พร้อมทั้งเลือกที่จะเผาพวกที่กลั่นแกล้งเธอให้ตายทั้งเป็น เพื่อที่จะได้ให้พวกมันได้รู้สำนึกซะบ้าง นับว่าเรื่อง Carrie นั้นเป็นหนังสยองขวัญที่สั่นประสาทคนดูให้ลืมไม่ลงเลยทีเดียวครับ สอง แอนนี่วิก จากหนังเรื่อง Misery หญิงวัยกลางคนที่ทำงานเป็นพยาบาลด้วยสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ เธอมักจะลงมือสังหารเด็กและผู้ป่วยด้วยการฉีดยา โดยเหตุผลที่ไม่อาจอธิบายได้ นอกจากนั้น เธอยังฆ่าเหยื่อที่มาขอความช่วยเหลือจากเธออยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากว่าบ้านของเธอนั้นห่างไกลจากตัวเมืองออกไป และนั่นก็อาจจะนับว่าเป็นดวงซวยของพอลเชลดอน นักเขียนนิยายที่สร้างผลงานมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เขาได้ปิดต้นฉบับที่เขียนมาอย่างยาวนาน ก่อนจะเฉลิมฉลองตัวเองด้วยการดื่มแชมเปญและขับรถฝ่าพายุที่โหมกระหน่ำออกไป แน่นอนว่าพระเจ้าคงไม่ช่วยคนประมาทอย่างเขา ทำให้เขาประสบอุบัติเหตุรถคว่ำบนเส้นทางในเทือกเขาฮัมบักกี้ รัฐโคโลราโด พอตื่นขึ้นมาและได้พบเจอกับแอนนี่วิก หญิงพยาบาลที่เป็นแฟนคลับตัวยงของหนังสือนิยายที่พอเขียนอยู่ เธอคอยดูแลพอไม่ให้หนีไปไหน ก่อนจะเริ่มเผยความจิตขั้นรุนแรง และบังคับให้พอเปลี่ยนตอนจบของนิยายที่เขาเขียนซะ แน่นอนว่าพอไม่ทำอย่างนั้น เธอจึงป้อนยาบางอย่างให้เขาติดและลงแดง พร้อมทั้งใช้ค้อนปอนทุบไปที่ข้อเท้าของเขาจนกระดูกแตกละเอียด พอทรมานอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเธอพยายามบังคับให้พอลทำทุกสิ่งที่เธอต้องการ เรียกได้ว่าหนังเรื่อง Misery นั้น จะเป็นการแสดงความจิตขั้นสุดของแอนนี่ จนต้องใช้คำว่าน่ากลัวยังน้อยไปเลยด้วยซ้ำครับ และหนึ่งนะครับ เพนนี่ไวท์จากหนังเรื่อง It ใครๆที่เป็นแฟนป๋าคิง คงจะไม่พลาดเรื่องระทึกเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ กับปีศาจตัวตลกอย่างเพนนี่ไวท์สิ่งมีชีวิตที่หลับไหลจากการจำศีลทุกๆ ยี่สิบเจ็ด ปี เพื่อตื่นขึ้นมาหลอกหลอนมนุษย์ ก่อนจะกลืนกินเป็นอาหาร เดิมทีเพนนี่ไวท์เป็นสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่อาศัยอยู่ในมิติมาโครเวิร์ส ก่อนจักรวาลจะถือกำเนิดซะอีก มันเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่ และทรงพลังในการออกล่าเหยื่อจากดาวต่างๆ ก่อนที่จะมาจำศีลบนโลก และกัดกินสิ่งมีชีวิตที่ต้อยต่ำกว่าตน เพนนี่ไวท์ไม่มีลักษณะที่ตายตัว จะกลายร่างเป็นใครหรือสิ่งใดก็ได้ เพื่อทำให้เหยื่อหวาดกลัวที่สุด โดยในเรื่องจะเป็นการบอกเล่าผ่านกลุ่มเด็กที่ตั้งชื่อกลุ่มว่า Loser หรือแก๊งขี้แพ้ พวกเขาได้หลงเข้าไปยังถิ่นของเพนนี่ไวท์โดยการล่อลวงของมัน ก่อนจะช่วยกันจัดการและหลบหนีออกมาได้ พวกเขาเลือกที่จะลาจากเมืองนี้ โดยทิ้งฝันร้ายเอาไว้ ก่อนโชคชะตา จะนำพาให้พวกเขากลับมาสะสางเรื่องราวใหม่ในอีก ยี่สิบเจ็ด ปีให้หลังอีกครั้ง และสุดท้ายหนังก็ได้นำพาจุดจบมาให้กับเพนนี่ไวท์ซึ่งจุดจบจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้าง กับ สิบ ตัวละครสุดสยองและโรคจิต จากหนังต่างๆที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของป๋า Stephen King ยังไงแล้ว ถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ